ทุกคน พ่อบ้านของเรา ไปหับอยู่ด่านปุ๊บก็คือ
กินเฝอ
ถามหาแต่เฝอนะ แล้วตอนนี้คือ 4 โมง 4 โมงแลงแล้วทุกคน ต้องหาฮ้านเฝอให้นาง อันนี้เฝอยังบ่มา
อยากอีหลี
กินผัก กินสุกี้ไปก่อน
กินสุกี้ไปก่อนรองท้อง
รองท้องนะ
ว่านี่มีอันแขกเขาเจ้ามาบ่ได้กินหลาย
โอ้
อ๋อขอบใจเด้อ อัน
ปิดฮ้านพอดี
นี้ชามสุดท้ายโอ้
<laughs>
ความโชคดี
พอดีซ้ำเลยนะ
ขอบใจเด้อ
ปิดฮ้านพอดี
แน่นอนจริงๆโชคดี
นี่ทุกคนของนูนีถ้วยน้อยเด้อบ่ได้น้อยนะจ๊ะ อันนั้นพอบ้านถ้วยใหญ่คือโคตรใหญ่เลย
อืมแซ่บ นี่แหละมาลาวต้องทานเฝอ
ทุกคนเดี๋ยวมาชิมน้ำซุปกัน เป็นแต่แซ่บเนาะอันนี้เป็นคาลายเด้อ
นี่คือ
คาลาย แล้วก็จะมีอันนี้นำ มีหลายอย่าง อันนี้ขาลายทุกคน แล้วก็มียอขาว มีลูกชิ้น อันนี้เพิ่นบอกว่าอันนู่นนี่กับพี่ออมนี่เป็นกินแบบสองคนสุดท้ายแล้วแล้วเพิ่นก็สิปิดฮ้านเลย
แม่น
แบบว่ามันน้ำซุปหมดเด้ น้ำซุป ว้าว อืม แซ่บนัวมากทุกคน เบิ่งวิถีพ่อบ้านปรุงนะ
มาต้องได้กินครับ
เคยลาว วิถีเคยลาวปรุง
แม่น
ใส่บักเผ็ดเพิ่นว่า
ใส่หมะเผ็ดแล้วก็ใส่
ที่จริง
น้ำปลา
มันก็แซ่บแล้วนะ
แม่นแต่น้ำซุปเข้มข้นมากเลย
อืม
แต่ใส่เป็นพิธีเนาะ
อืมแม่น
เพราะสไตล์คนลาวก็ต้องปรุงนิดนึงถึงจะแซ่บ
ปรุงหน่อยหนึ่ง หวดไปเลย
โอ้มาชามสุดท้ายพอดี ชิมน้ำซุปกันนะครับ แซ่บ
ร้อยไหม
ร้อย ร้อยมาก
อืม
สะใจ
คนใส่มะเขือเจียวลงไป มะนาว มะนาวฮวด แต่ว่านูนีมักส้มนูนีขอสองเปียงเด้อ แล้วก็ใส่ถั่วงอก
อืม
ใส่ซอสมะเขือ มาทุกคน กินเฟอแซ่บๆนะชิ้นขาลายทุกคน อืม สดน้ำให้มีแฮง อืม มักเผ็ดทุกคน จิ้มกะปิ โหระพา สลัด ม้วนกินกับสุกี้ อืม ຂາລາຍທຸກคน ກິນສຸກີ້. อีกหมากหนึ่งทุกคน มันเผ็ดแล้วมันก็เด็ดมาก ມ້ວນຜັກແບບນີ້ທຸກຄົນ. ອຸ້ຍ ສຸກີ້. ຈັບໄດ້ ໂອເຄ. ທຸກຄົນ ໃຜມາວຽງຈັນ ຢ່າລືມມາແວ່ກິນເຝີເດີທຸກຄົນ. ເຝີແຊບແຮງຢູ່ວຽງຈັນນະທຸກຄົນ. ໄປກ່ອນ ບາຍບາຍ.